สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ลุ้นต่ออีกยาว ปฏิบัติการส่งลุงกลับบ้านปิดจ๊อบไปอย่างน่าตื่นตะลึง ผลการเลือกตั้ง ว่าจะพลิกล็อกก็ไม่ใช่ ว่าจะไม่พลิกล็อกก็ไม่เชิง ถือว่าการเปลี่ยนขั้วการเมืองได้สำเร็จไปแล้วครึ่งทาง แต่ควันหลงการเลือกตั้งยังทิ้งการบ้านให้รัฐบาลใหม่ ต้องถอดบทเรียนอีกเยอะทีเดียว ประเด็นใหญ่ที่ต้องถอดบทเรียนอย่างเร่งด่วนคือ ผลการเลือกตั้งยังคงแบ่งแยกประชาชนออกเป็นสองกลุ่มเช่นเดิม กลุ่มที่สมหวังกับผลการเลือกตั้งก็เยอะ กลุ่มที่ผิดหวังผลการเลือกตั้งก็ไม่น้อยเช่นกัน จะหลอมรวมคนสองกลุ่มได้อย่างไร ให้ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างแข็งแรง นี่คือวิกฤตเรื้อรังที่จำเป็นต้องเร่งแก้ไขโดยเร็ว การบ้านอีกข้อที่รัฐบาลใหม่ต้องตอบคำถามประชาชนจากนี้ ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จะเปลี่ยนแปลง step by step หรือจะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วทันใจ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเป็นเรื่องสมควรทำ แต่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้เป็นที่พึงพอใจคนส่วนใหญ่ ที่ยังไม่รวมเป็นหนึ่งเดียว หวังว่ารัฐบาลใหม่จะเลือกแนวทางเปลี่ยนแปลงที่ไม่สุดโต่งเกินไป อย่างไรก็ดีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะกว่ารัฐบาลใหม่จะคลอดออกมาเป็นตัว ยังต้องชักตะพานแงนถ่อไปอีกไม่ต่ำกว่า 3 เดือน ขั้นแรกต้องรอกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสส.อย่างเป็นทางการอีก 60 วัน วันที่ 13 กรกฎาคมถึงจะครบ 60 วัน ตามเส้นตายของกกต.หลังจากนั้นอีก 15 วันปลายเดือนกรกฎาคม จึงจะได้เลิกเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ เพื่อโหวตเลือกตั้งประธานสภา และรองประธานสภาอีก2คน ต้นเดือนสิงหาคม ถึงจะเปิดประชุมรัฐสภาให้สส500 คน และสวลากตั้งอีก 250 คนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี กว่าจะโปรดเกล้าแต่งตั้งนายก และคณะรัฐมนตรีใหม่ต้องรอไปถึงกลางเดือนสิงหาคม สรุปว่าการจับขั้วรัฐบาลใหม่ยังกระเด้งไปกระเด้งมาอีก 3 เดือน ข้อสำคัญระหว่างทางจากวันนี้ไปถึงวันนั้น ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จะปิดสวิตช์สวลากตั้งสำเร็จหรือไม่ ก็ยังต้องลุ้นกันอีกยาว งานส่งลุงกลับบ้านมันเหนื่อยอย่างนี้แหละโยม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ